สวัสดี
อ่ะแม่ถือให้อ่ะ
นี่คือ Angry Birds Space ตัวน้ำแข็ง นี่ขั้นยิงครับ ข้างหลังผมทำแบบนี้ให้มันตั้งได้นะ น้องผมบ้าจี้มากนะครับ คุณแม่ก็ถ่ายไปที่น้อง Angry Birds Space วิ่ง
อุ้ย น้องจับ
ปิ๊บปิ๊บตุ้ม
โอ้ย ไม่บ้าทีแล้วอย่างนี้เลยเจ็บ
ปึ๊ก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 
ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะใครเนี่ย อืม
หันไปทางหนู
อ่ะหันทางหนู
ตรงนี้เอาไว้ใส่ยางนะครับ ปิ้ว
เอ้า
บ๊ายบาย